สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอท่าดิบในบทเพลงบุษบาจะมีทั้งหมด 5 บาร์ด้วยกันนะครับเต้นเปลี่ยน4ทิศ สำหรับวันนี้ขอสาธิตด้วยการกลับข้างหลังนะครับเพื่อความสะดวกในการทำความเข้าใจนะครับเริ่มบาร์ที่ 1 ด้วยเท้าขวา 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 4 และ 2 3 และ 4 5 6 7 8 5 2 3 4 5 6 7 8 เริ่มต้นนับ 1 ใหม่ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 4 และ 2 3 และ 4 5 6 7 8 5 2 3 4 5 6 7 8 เริ่มนับ 1 ใหม่ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 4 และ 2 3 และ 4 5 6 7 8 5 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 4 และ 2 3 และ 4 5 6 7 8 5 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 ทำซ้ำไปเรื่อยๆจนจบเพลง ขอให้สนุกกับการเต้นรำนะครับ ขอบคุณครับ
บุษบาตาคมไว้ผมยาว เริ่มโตเต็มสาวเบ้าไม่พอง ใครใครก็อยากจะลิ้มลอง บุษบาสวดทรงสวยเกินใคร ให้เขาแดกให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส้มหรือไทย เขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไป เหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวมั้งไหมพอเขาชื่นพอเขาชมเธออย่าไปหลงงมงายที่เขาเล่งว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอโรไม้ เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทาน